โอเคครับ กระบวนการต่อมานะครับ ผมจะพูดถึงเมนูอื่นๆ และการที่ มีผล ต่อมาคือทะเบียนเช็คครับ จะมีเช็ครับแล้วก็เช็คจ่ายนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีผลกระทบ เอ้ย ไม่ใช่ผลกระทบดิ ผลที่ส่งผลมาจากการทำรับชำระและก็จ่ายชำระครับ จะวิ่งมาสร้างเช็ครับและเช็คจ่ายตรงนี้นะครับ เพื่อทำการผ่านเช็ค สองครับ เป็นการหักหน้าที่จ่ายนะครับ หักหน้าที่จ่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ มีการจ่ายนะครับ มีการจ่ายชำระนะครับ ตัวนี้ ก็จะทำให้เกิดหักหน้าที่จ่ายนะครับ หักหน้าที่จ่ายสามารถทำฟอร์มปริ้นจากหน้านี้ได้ เป็นรายละเอียดหักหน้าที่จ่ายเลยปกติ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสมุดรายวันจ่าย สมุดรายวัน สมุดรายวันทั่วไปครับ มีซื้อขายรับจ่ายทั่วไปครับ ห้าเล่ม อันเนี้ยเราสามารถเข้ามาคีย์ปรับปรุงสมุดรายวัน ตรงได้เลย ครับ ให้ดูสมุดรายวันขาย เราขายอะไรไปบ้าง จ่ายเราจ่ายอะไรบ้างที่เราจ่ายกันทั้งหมดเนี่ยครับ จะลงมาสมุดรายวันจ่ายหมดเลย ก็คือไอ้ตรงนี้แหละ จ่ายนี่แหละ จ่าย จ่ายมัดจำก็มาเหมือนกัน เนี่ยมาเหมือนกัน ทุกอย่างจะอยู่สมุดรายวันจ่ายหมดเลย จ่ายมัดจำ จ่ายเงินทั่วไป จ่ายรับ รับเงินธรรมดา รับมัดจำเข้าตรงนี้ครับ ทั่วไปจะเป็นพวกเช็คครับ พวกเช็คหรืออะไรอื่นๆนะครับ ที่จะอยู่ในนี้ การปรับสมุดรายวัน นี้ ต่อมาครับ การทำการโอน การโอนก็คือ รับเงินโอนหรือจ่ายเงินโอน ก็จะมาเข้าที่ config และที่ลักษณะการโอน ตรงเนี้ย เราจะมีการประเภทเข้าและออก เข้าก็คือ โอนเงินเข้ามาหาเรา ออกก็คือเราเงินโอนเงินออกไป ครับ ว่าเราจะเข้าผังไหน เช่น กสิกร ผูกผังนี้นะ เงินเข้า เข้าผังนี้ครับ ออกก็คือเราจ่าย เราโอนเงินออกให้เขาโดยตัดธนาคารอะไร ตัดผังบัญชีอะไรครับ ต่อมาสมุดรายวันครับ เข้ามาที่ journal ครับ journal อันเนี้ยเดี๋ยวผมอธิบายตัวลดหนี้ก่อน ลดเนาะ ลดหนี้ฝั่ง ฝั่งนี้แล้วกัน ครับ คือเวลาเรากลับ กลับ กลับตอนเราทำลดหนี้ใช่ไหมครับ จี แอล มันจะกลับมาเป็นรับ รับคืนสินค้าอะไรเงี้ยครับ เพราะ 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 พอขาโพสไปเนี้ย ขาโพส ขาโพสใบกำกับธรรมดาทั่วไปอะครับ มันจะเป็นรายได้มั้ง อ่ะ เป็นรายได้ แต่พอเรา เราคืนนะครับ เรา เราทำลดหนี้คืน มันจะเป็น รับคืนสินค้า หรือเป็นผังอะไรก็ได้ แล้วแต่ทางบัญชีเขากำหนด นี่ครับ ก็จะอยู่ให้มาเซตที่ journal ที่เขาเลือกว่าเขาเลือกลดรายเป็น อันนี้เขารับคืนตัวเนี้ย เขาให้ ให้ ให้ ให้เข้าผังนี้ ก็คือตั้งให้เหมือนกันเลย เดบิตเครดิต ครับ การลด เพิ่มนี่ก็เหมือนกัน เพิ่มก็เหมือนลดเพิ่มเหมือนกันเลย เพิ่มก็เหมือนกัน อ๋อเพิ่มเป็นรายได้เหมือนเดิมไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับ ต้องมาแก้ตรงนี้ แล้วก็ สมุด ดูกันนะ อะไรที่เราอยากให้สมุดรายวันตัวนี้มันเป็น default เช่นตัวนี้เราอยากให้เพิ่มนี่เป็น default ในหน้านี้ หรือ ตอน create ตัวนี้ขึ้นมาครับ เราอยากให้มันเป็น อะไรครับ default เป็นอะไร เรามา set default ว่าเล่ม เล่มนี้เช่นการขายนะ เดี๋ยวผมไปหาขาย สมมติผมอยากให้ตัวเนี้ย เป็น default ผมก็ติ๊กเป็น default อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าต้องเอาอันเก่าก่อนออกก่อน เช่นตัวเนี้ยมันเป็น default อยู่ เปล่า เนี่ยก็ต้องเอามันออก แล้วไปติ๊กอย่างเป็น default แทน โอเค เหมือนกันครับ โอเค